สวัสดีครับหมอรวยพามาตามในทางความฝันพ่อรีต่องวดครับ ในงวดก่อนเพิ่นฝันต่องวดคือกัน ฝันว่าปูกินมะละกอนะครับ เพิ่นว่า แปดห้าออกอีหลีนะครับลองตามต่องวดนี้ ฝันต่องวดแล้วนะครับ ฝันแปลกคือเก่าลองไปติดตามความฝันพ่อรีกันเลยครับสวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ก็ถือว่าฝันแรกพ่อรีนี่แหกหมันเนาะ
ครับครับ
อืมโชว์ผลงานในพ่อรีได้อันเจ้าเฮ็ดไว้แปดห้าเจ้านะ นะครับ พ่อรีก็มาเปลี่ยนแปลงโค้ง ช่วงเราสุดท้ายเนาะว่ามักแปดหาเนาะ
มักมาแต่ใดแต่ยังบ่ได้เขียนลง
อืม ว่ายังก็พออีปูกิ
อีปูเขาอีปูกินบักหุ่ง
พูด กินบักหุ่ง
อีปูกินมะฮุ่งบ่
ไปว่าไปเก็บเห็ดนี่
อืมอ่ะ
ไปเก็บเห็ดจังได๋ไปเห็นอีปูนไปถึกป่าบักหุ่งไปเห็น
กินบักหุ่ง
อืมฝันแรกเพิ่นเด้อนะครับหาแปดมาเลยลงให้อยู่เด้อนะครับ
อีปูนอืม
ปูกินบักหุ่งในเขาหู้จ้ะ
อืมอ่ะไม่คุยเฮาบ่ต้องหาดอกพ่อรีได้ละอ่ะนะครับ
โอเค อืม
เห็นของเขียนตัวหาแต่ว่าก็เลยถามหา นี่นะครับฝันแรกพ่อรีห้าแปดนะครับ อืม
อยู่ในหันล่ะคือสิบ่เห็นเห็นอยู่แม่นล่ะ
ปูกินมะฮุ่งเพิ่นว่าอืม เพราะว่า
อยู่ในหันล่ะ
เพิ่นก็ว่า มาเลยกระเทียงกันเดียวพอลี่หุ้งกอไก่ก็บอกกละกอว่าซั่นเพราะว่าหุ้งเป็นหาซั่นน่ะแม่นของพอลี่เลย
โซ่ตัวจากโซ่นั่นล่ะ
อ่านะครับ
ว่าจะเอาผลงานของเจ้าของโชว์อยู่ดิ
มันอยู่ในแฟ้มแหมนี่
อ่ะว่าแม่นดอกมันสิซ่า
มันจากโซ่ของโซ่
บ่ต้องหาดอก
มันอยู่ในแฟ้ม
ว่ามาอยู่สิดอกมันเป็นแฟ้มมันเป็นกระดาษ
เป็นใบบักใหญ่ๆไหม
เป็นใบต่างหากเนาะ
อยู่พุ่น
อืม
แถวมา
เอาบ่
บ่บ่บ่เสียเวลาเพิ่น
เอา
เอานะครับเพราะว่าโชว์แล้วล่ะ
ฮะ
อืม เอาก็สิตามความฝันแรกพอลี่ตัวบัดน่ะพอลี่ฝันว่าไงครับ
พอเรื่องฝันน่ะ
อืมอืม
ฝันแรกนี่มันมักสิเข้าเด้ แต่ว่าเฮาสิตีถูกบ่แต่ว่าบัดนี้สิ คิดว่าตีถูกล่ะงวดนี้
นะตีมันเถียงเนาะ พอลี่ฝันว่าไงครับ
ต้นหนาใหญ่
อืมว่าไงดอก
แม่นบ่แม่นอยู่เดะมันบ่ใหญ่
เออสามวันได้แล้ว
ฝันเห็นงูโตบักใหญ่แหม
อืม
งูโตบักใหญ่นอนขดอยู่
อืม
ก็เลยย่างเข้าไปเบิ่ง
งู
นี่มันงูตายบ่วะมันคือบ่ตีงอะเด้ว่ามันงูตาย เลยย่างเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งสิใกล้มันก็ มึนตาขึ้นตื่น ตื่นแล้วมัน รวยลายรวยลายหนีออกไป บัดพอมันออกไปเลยเห็นไข่อยู่สี่หน่วยไข่เป็นสีทองนี่ ไข่งูสีทองสี่หน่วย ก็เลยว่าฮ้วย มันอั่นมากอดทองไว้คือเป็นไข่มันซั่นเด้ เลยว่าเจ้าของเลยจับขึ้นมาเบิ่งอันหนึ่ง พอจับขึ้นมามันอยู่ริมน้ำอยู่ข้างริมน้ำอยู่ข้างสระน้ำ จับขึ้นมาเบิ่ง ผัดไข่ส่งแตกเปะเปะเปะออกมันมันสิมันสิคือมันบ่อันแหม บัดนี้ผัดแตกออกมาผัดเป็นงูน้อย งูน้อยผัดโตสีทองคือกันเด้บัดนี้ โตสีทองคือสีคือไข่ พอมันเดหัวเดหางออกมา มันปัจจุซื่อๆบัดนี้คือไม้แห้งนี่ เอ้ามันงูอีหลีคือมันงูอั่น คือมันกุตาไล่นี่ว่ามันมันออกมาแล้วมันแห้งอยู่นะ ก็เลยจับดึงออกจากเปลือกไข่สีทอง ดึงออกมา มาจับซองมือจังซี่งูจังได๋ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคามือเจ้าของแหม ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นงูบักใหญ่แหมจับเลยได้กำไว้ย้านมันกัดเจ้าของกำหม้องคอหม้องใต้คอลงมา มันดิ้นไปดิ้นมาอยู่ บัดนี้ดิ้นอยู่คราวหนึ่ง ผัดน้อยลงน้อยลงน้อยลง น้อยลงอั่นเหลืออยู่ส่ำนิ้วโป้มือเป็นสีทองบัดแข็งอยู่ซื่อๆเด้บัด อ้าว มันคือเป็นจั่งซี้น้อนี่คือมันทองซื่อๆน้อจับเบิ่งมางอเบิ่งก็ว่า ดึงมันออกมางอเบิ่งอะเด้ งอเบิ่งเอ๊ะมันทองตัวเขาว่าทองมันสิงอแล้วมันสิอ่อนนะความหมาย หั่นล่ะบัดเนี้ยรอสิว่าสิเอาไข่ซุมนี้ขึ้นมาเบิ่งอีก ผัดเห็นปลาแหมมันอยู่ข้างสระ ปลาอยู่ข้างสระมนดุดดุดไข่เข้าในรูเจ้าของแหม แล้วก็ปลาก็มนเข้าในรูไปนำ ไข่สามหน่วยน่ะ แต่ว่าอยู่ในมือเจ้าของนี่มันเป็นทองที่เป็นตัวงู นี่ล่ะความหมายคิดว่าหมอรวยคิดว่าสิตีว่าจั่งใด
เมื่อพอลี่ตีความรอด
แต่อันนี้ตีในใจแล้ว
ให้ซับซ้อนมัน
อย่าอย่าอย่าไปตีเอาเข้ารูมันสิคือว่า <chuckles>
บ่ไปตีเอาหมองนั้น
เออเนาะ
เด้อ
มันสิคืออั่น
เดี๋ยวนี้ มองเขาฮู้นี่คิดว่าสิเป็น
เข้ารู
ซ้ำบอกเลขลางซื่อ
เออนั่นล่ะ
อืม
บ่ต้องไปตีคือ
ว่า
ๆบัดนี้
งวดว่าหั้น
จะเป็นลาง
เอออันที่เป็นนี่ คิดว่าจับนี่มันเคยเป็นเจ็ด
เออ
คิดว่ามันเป็นเจ็ด จังได๋ก็เจ็ดหนึ่ง เพราะงูงูมันน้อยลงน้อยลงแล้ว
อืม ไข่สี่หน่วย
ไข่สี่หน่วย
บ่หน่วยหนึ่ง
เออมองนั่นมองนั่นบ่เอามาสนใจเพราะว่ามันบ่ได้อยู่กับเรา
อืม
ความคิด
เออ
ไข่สี่หน่วยบ่หน่วยหนึ่งเด้อ
เอา เหตุผลที่มองอยู่กับเราในมือเรานี่ เราจับขึ้นมาแล้วมันเป็นงู แต่ว่ามันเป็นงูน้อย เรามาจับสัมผัสคักๆเบิ่งคักๆนี่มันแม่นงูน้อยเดะ แต่ว่ามันยังเป็นทองคำ
งูงูแม่นตัวใหญ่บ่พอเรีย
ว่าบักใหญ่แล้วกำย้านมันกัดเจ้าของกำบักใหญ่
บ่งู
ที่มันเลื้อยออกไป
งูแม่มันแหม
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ส่ำใด
แปะแปะส่ำเสาหัวนี่ล่ะ
โอ้ก็ถือว่าใหญ่เติบเนาะ
ใหญ่เติบ
มันเกี่ยวไข่วนไข่อยู่
แม่นมันกกไข่มัน ของบ่ฮู้นี่ว่ามันงูตาย
อืม มันเลยนี่มีไข่สี่ฟอง
แม่นมีไข่สี่
พอเลยเอาไข่แค่หน่วยหนึ่งมามันได้บ่คามือ
มันบ่คามือ
อืม เพราะ
นี่ละเอาแต่ความหมายหมองนั้นมันอยู่ในมือเฮาเนี่ย
เออ พอลี่ตียังก็
ตีเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
พอจับจังได๋ก็เป็นเจ็ดแท้มันหลายเที่ยแล้ว
งูน้อยเป็นหนึ่งบ่
แม่นงูน้อยเป็นหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ตีสองตัวบ่ได้ตีเอาหลายตัวเอาแค่นั้นละ
เอาจักตัวเอาเจ็ดหนึ่งไปเจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
อืม
อ๋อเจ็ดหนึ่งตัวเดียว
เจ็ดหนึ่ง
จังได๋ก็เจ็ดหนึ่งแท้ๆฝันว่าได้ได้จับ
ตีเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งตัวเดียวเลย
ท่านได้จับงอจั่งซี้เบิ่งพร้อมพู้นแหม
เออ เออ บ่คิดว่ามีศูนย์เด้อพอลี่ เออ
มาคันศูนย์สิเกี่ยวอยู่กับป่าคันศูนย์ก็สิแม่นศูนย์แปดพู้น
อืมศูนย์เป็นล่างเนาะ
คิดว่าเดะนี่ มันเกี่ยวอยู่กับป่าแหม
ศูนย์ ศูนย์แปดล่างเนาะ
แม่นแม่น
อืมศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดไปยังเรื่องเดียวมีหลายตัว
เอาเอาแต่ศูนย์แปดนั่นล่ะสองตัวก็พอ
เออฮะ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเนาะ เออศูนย์แปดครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะ
แล้วแต่เพิ่นสิเอาใส่เอา
เออเออ
เออเอาแต่ศูนย์แปดกับเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์แปดกับเจ็ดหนึ่ง
เดียวเด้อพี่น้องมาเนี่ยนะครับอืม
อ๋อหมอรวยคือบ่ค่อยออกอ๋อมันออกเขียนนี่
อืม อืม หรืออาจจะเป็นนั่น เจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับ
เจ็ดหนึ่งกับศูนย์แปด
อืม เขาไข่ของหูสามไข่
อืม อันนั้นอันนั้นซ้ำมันซ้ำแยกไว้ให้แล้วเดิ
อ่ะเอาพอขึ้นพี่น้องเฮามันเจ็ดนาทีละนะครับ เอาพอลี่ตีว่างูหน่อยอยู่ในมือเนาะ
ครับงูน้อยมือได้จับงอเบิ่งพร้อม
เพิ่นว่าเจ็ดหนึ่ง เพิ่นว่าเจ็ดหนึ่งนะครับเพิ่นว่าตีจับเป็นเจ็ดงูหน่อยเป็นหนึ่ง
ครับครับ
นะครับส่วน ปลา เคียไข่สามฟองของงู
แม่น
พอลี่ตีศูนย์แปด
แม่นอันนั้นบ่เกี่ยวกันกับอัน
อืม
ตัวนี้
คือว่าไปล้างไปบนเนาะ
ได้สองตัวแม่นครับได้สองตัวแค่นั้น
เอาฟันแรกพอลี่ตีสี่เด้อนะครับ อืมก็เลยเห็นต่างได้ก็ลองวิเคราะห์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะครับตียากจะน้อยนะครับ เพราะว่าพอลี่กับฝันค่อนข้างจะยาวอยู่
โอ้ย
นะครับ
ตีบ่ตีบ่ยากเด้
ลองเบิ่ง <laughs> พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเนาะอืมเพราะว่า
อืม
มันก็มันซับซ้อนนี่ดอกนะครับ มันพองูกกไข่เนี่ยสี่หน่วย
อืม
พอลี่จับมาหน่วยนึงมันแตก
เออ
แตกแล้วก็เป็นงูใหญ่จากงูน้อยกลายเป็นงูใหญ่งูใหญ่กลายมาเป็นงูน้อย
เออ
พอลี่ตีจับน่ะเจ็ดงูน้อยเป็นหนึ่งนะครับ
แม่น
แต่ว่าบัดนี้สามหน่วยว่าสิไปเบิ่งเนี่ยปลา มันหมุนเอาเข้าหูของ
แม่นมันอยู่ริมฝั่งน้ำปลาเลยเคลียร์เข้ารู
นะครับ นั่นแหละพอลี่ตีเจ็ดหนึ่งกับศูนย์แปดนะครับหมอรู้ก็ว่าซับซ้อนอย่างน้อยอยู่ พี่น้องเห็นต่างเนี่ยก็ลองมาวิเคราะห์สักกันหรือตีสักกัน หาจังหนึ่งอาจจะเป็นปลาแปดสามก็ได้นะครับ นี่เป็นศูนย์ก็ได้ศูนย์แปดสามก็ได้ให้ขึ้นไปว่าว่าให้ตีได้เนี่ย มันก็ตีได้อย่างหลายอย่างเนาะแนวการวิ่ง
มันซับซ้อนอยู่แต่ว่าฝันแต่แนวดีๆแล้วก็คิดว่าตีง่ายที่สุดแล้วเดะเพราะว่าแยกไว้ให้แล้ว
เออ อืมง่ายเนาะ เออ แต่พอเรียกว่าตีง่ายหมอรวยว่าตียากไหมหมอรวยว่าเนี่ย
มาว่ามันตีง่ายกับงวดนี้ล่ะเว้ย
อืม อืมแต่ผมตีผมตีว่า มันต้องมีสาม อืมมันจะเป็น เพราะว่าปลาไก่แปดสามก็ได้นะครับ
อืม
ปลาเอาของหูสามไข่ศูนย์แปดสามก็ได้ ไอ้งูข้ามือพ่อรีอาจจะเป็น งูไก่ตีเจ็ดเนาะเจ็ดห้าก็ออกไปเจ็ดห้า แปดห้าบ่แปดห้าเจ็ดห้าไปแล้วเนาะเก้าห้าก็ได้ ก็เลยแต่พี่น้องล่ะแต่ว่าหมอรวยนี่วิเคราะห์ซื่อ แต่ว่าเอาตามพอลี่ตามผู้ฝันนะ คือเจ็ดหนึ่ง
เอาสองตัวนี่ล่ะให้เพิ่นลงทุนสอง
ศูนย์แปดนะครับ
เจ็ด
ตัวนี้เลย
อืม
หนึ่งกับศูนย์แปด
ลงทุนสองตัวนี่ล่ะ
แต่ว่าพี่น้องว่าเห็นต่างแนว
ก็สิว่าจังซั่นเด้อหมอรวย
ความคิด เออ
ก็สิว่าอั่นเพราะว่าวังหนึ่งอั่น พอใหญ่ลีตีห้าแปดให้
เออ
ปูกินบักหุ่ง
เออ
งวดนี้ตีตัวนี้ตีตัวเดียวคือกัน
เออ
คิดว่าแม่นเด้นี่
เอาคนว่าคนว่าแม่นเนาะ ครับถ้าพี่น้องเห็นต่างก็ คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามา คุยนำกันนะครับ ว่ามันเป็นจังไดพี่น้องอีตีคือพอลี่บ่หรืออีตีคือหมอรวยบ่นะครับ แต่ว่าหมอรวยก็เอาตามพอลี่ล่ะตามเจ้าของความฝันนะครับ คือเจ็ดหนึ่งกับศูนย์แปดเด้อนะครับในงวดนี้เป็นฝันแรกพอลี่ฝันแรกแต่ก็เพิ่นแม่นนะครับ แต่ว่าตียาก ผู้ใดตีเก่งตีซอยกันได้เด้อนะครับในงวดนี้ฝันแรกแหกมานพอลี่นี่แม่นฝันแรกนะครับ ก็ย้ำหลายเทียอยู่ฝันแรกพอลี่แม่นอีหลีนะครับ แต่ว่ามันก็ตียากกันละนะครับ ผู้ใดตีเก่งก็ว่าตีซอยกันนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอาขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ใดเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาเนาะนะครับ มันก็ตียากอีหลีล่ะหมอเลยว่าตียากอยู่ หมอลี่ว่าตีง่ายเอาลองเบิ่งมันสิแม่นความพอลี่ว่าบ่
บ้า ง่ายคักง่ายคัก
เออ
นี่
หรือสิเป็นคือหมอรวยว่าเนาะเอาลองโชว์ๆกันๆเล่าวิเคราะห์เข้ามานะครับ สวัสดีครับ